อ่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะกับสองสาว The SIS นะคะหลังจากชุดแรกออกมาประสบความสำเร็จด้วยดีได้รับการต้อนรับ ทีนี้ออกคอนเสิร์ตไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ออกกัน3คนหรือว่าไปแจมกับคนอื่น
สามคนเลยค่ะก็
ก็3 คนค่ะแล้วก็
3 คน
ทัวร์
คือบางที่ก็เดี่ยวบางที่ก็มีศิลปินเพื่อนๆในค่ายร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะไปด้วย
อืม
ทั่วประเทศอย่างเงี้ย
กัน
อืม
ค่ะค่ะ
และตอนนั้นตอนที่ The SIS ออกมาเนี่ยคนอื่นๆในค่ายอ่ะ
ค่ะ
บางคนเขาก็ดังกันแล้วบางคนเขาก็มาจาก
ค่ะ
ค่ะ
วงการอื่นๆกันเรารู้สึกยังไงฮะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า นี่เรามาอยู่ในจุดเดียวกับเขาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาก็เอ็นดูเรากันนะคะเขาชื่นชมกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึก
อืม มีกำลังใจไหม
มีกำลังใจค่ะเราดีใจที่เขาก็ยอมรับเรากันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็คือทุกคนต้อนรับอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะต้องบอกว่าจากชุดแรกที่ผ่านมา10กว่าปีแล้วมั้ย10ยังถึงยัง
7 8 ประมาณนั้นค่ะอยู่ใน7และ 8
เจ็ดเกือบประมา ณ
เกือบจะ 10
ปี
เกือบจะ10ปีเกือบจะ10ปีช่วงนั้นโอ้โหเพลงไทยแข่งกันมาก
ค่ะ
อ่า
โอ้โหอัลบั้มออกกันเกือบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะทุกแบบตลอดเวลาเลยตอนนั้นคู่แข่งของ
ใช่ค่ะ
The SIS ใครคะทาง RS เขาบอกไหมว่า ให้จับตามองต่างค่ายตอนนี้เราพอเราเข้ามาใน RS เรารู้แล้วนี่นะว่าไม่ใช่แกรมมี่ค่ายเดียวมีค่ายอื่นอีกตอนนั้นอะ
ใช่ค่ะ
เบเกอรี่วอร์เนอร์โซนี่อะไรเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ตอนนั้นเขาบอกไหมคะว่าคู่แข่งของ The SIS จะเป็นใคร
เขาก็ไม่ได้บอกนะคะ
ไม่ได้บอกค่ะ
ไม่
เขาไม่ได้บอ
เขา
ได้บอก
กว่า
คงมีการตลาดอะไรของเขาไปเองค่ะแต่
เขาไม่ได้อธิบายให้เราฟังใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็จะแบบ
อืม
ก็เหมือนกับเราก็ในส่วนของเราเราก็ทำมันตรงนั้นเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องว่าตอนนี้เรากำลังแข่งกับใครอะไรเงี้ยมันไม่ได้มี
ไม่มี
แต่หลังจากนั้นเนี่ย
ใช่
เราพอรู้แล้วใช่ไหม
รู้สึกว่าจะมีวงที่ออกมาประสานเสียงกันแบบเราเนี่ยค่ะเริ่มมีออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่มันเป็นหลังเราออกมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะและตอนที่เรามีชุดแรกนี่เราเริ่มมีเหมือนกับต้นแบบหรือยังว่าเราจะร้องจะเป็นแบบไหนจะยังไงมีใครที่แบบว่าเรามองเป็นไอดอลไหมเวลาขึ้นคอนเสิร์ตจะไปทัวร์คอนเสิร์ตจะพูดแบบนี้จะอะไรแบบนั้นมีไหมหรือไม่มี
อืม
ตอนนั้นก็น่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องคอนเสิร์ตนะคะก็จะหาเหมือนเป็นคอนเสิร์ตของเมืองนอกมาดูกันบ้างเงี้ยนะคะว่าเขามีการ perform ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มาเอามา adapt เพราะว่าจริงๆเราก็เป็นศิลปินที่เพิ่งมาใหม่ด้วยเราก็อาจจะตื่นเต้นอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เราต้องเรียนนะคะเราต้องเข้าเราต้องตอนที่เป็นศิลปินหน้าใหม่เราต้องเรียนวิชา
ต้อง มีด้วย
performance เนี่ยค่ะ
อ่าอ่า
ก็ต้องมีด้วย
ว่าก็จะมีการทำการบ้านมาว่า เอาโอเคถึงการแสดงคอนเสิร์ตต้องพูดว่าอะไรบ้างก็จะมีครู casting ก็มีครูแหม่มครู
อ่า
อ่า
ซิมครูอะไรเงี้ยค่ะก็จะมานั่ง
อ่าอ่ามาคอย
ใช่
สอน
สอน
ใช่ค่ะก็จะมี
ใช่ค่ะ
อืม
ด้วยช่วงแรกๆที่ก่อนที่จะเขาจะปล่อยเราไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม แล้วบนเวทีคอนเสิร์ต3คนใครพูดเก่งสุด
ก็เป็นโนกับซอ
เปียโนค่ะนี่เปียโน
อ๋อ
กับซอ
ค่ะ
เบสจะไม่ค่อยพูด
แล้ว เบสไม่ค่อยพูด
<laughs> ใช่
หนักเล่นอย่างเดียว
ก็ไม่จริงๆเราเบสก็ได้เล่นบ้างบางทีก็เล่นนี่คือจะตอนนั้นเนี่ยถ้าเล่นได้เป็นเขาเรียกว่าสะดวกสุดจะเป็นกีตาร์เพราะว่าการเอาคีย์บอร์ดไปเนี่ยมันจะยากกว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ถือกีตาร์กันใช่ค่ะ
อืม
ภาพมันจะไม่ค่อยได้ก็จะเป็นถือกีตาร์แต่ว่าก็จะบางทีถ้าตัวเองอยากเล่น <laughs> บางทีตอนแรกเนี่ยเราต้องเล่นอาจจะเป็นภาพก่อนแต่ว่าหลังๆเนี่ยจะ ไม่ค่อยอยากละก็อยากจะร้องอย่างเดียวแล้วก็กับคนดูอะไร
อืม
มันใกล้ใกล้เกินกว่าตอนแรกซอก็สะพายกีตาร์นะคะก็เล่นก็เล่น
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าแล้วซอด้วย
แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่ถึงคนดูอะค่ะ
ใช่
อ๋อส่งไปไม่ถึง
ใช่ก็เลยแบบ
ใช่กลายเป็นว่าเราไม่ได้
ใช่ค่ะจะจับมือจะ
อืม
ถึงฮะ
อะไรก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่
ก็เลย
ก็หลังๆก็จะบอกพี่เขาวันนี้ไม่
า
ร้องร้องแล้วกัน
อยากเล่นร้องแล้วกัน
อ๋อมี backup อยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> เพราะจริงๆใช่เรามี
มี backup
back อยู่แล้วด้วยค่ะเรามี back อยู่
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็โอเคค่ะ
แล้วจริงๆเขาวางตำแหน่งไว้ใครเล่นอะไรฮะ
เออจริงๆภาพเนี่ยก็จะเป็นเบสกับซอที่จะเล่นนะครับ
ซอกับพี่เบส เล่นกีตาร์กัน
เล่นกีตาร์
ใช่กีตาร์จะเป็นหลักเลยเพราะว่าแล้วก็เปียโนเขาก็จะเป็นเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
ร้องนำ
ไม่ได้เป็นนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้อง
ใช่
ใช่
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่พอ part จริงๆเราก็จะสลับกันร้องอยู่แล้ว
อ่าแล้วบางทีก็ไปเล่นมันก็แล้วแต่นะบางทีก็ไปเล่นอย่างอื่นบ้าง
ค่ะ ใช่
ทีนี้พอหลังจากชุดที่หนึ่ง ตามมาด้วยชุดที่สอง
ค่ะ
ชุดที่สองเว้นช่วงไว้นานไหมฮะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
ใช่ประมาณนั้น
แต่ในช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงที่สองก็มีโปรเจกต์พิเศษที่เราไป
อ๋อ
ก็จะเป็นใช่ค่ะเราจะเป็น
ร่วมกับคนอื่นค่ะ
อ่ามีโปรเจกต์
อย่างเงี้ยค่ะ
ซอไป
พิเศษอีกแล้วซอไปทำอะไรฮะ
ก็จะเป็นพิเศษ
ทำอัลบั้มชื่อว่า What's Love ค่ะ
What's Love
ตอนนั้นช่วง
อืม
คนเดียวหรือกับใครคะ
วาเลนไทน์ กับ
โอ้เยอะเลยใช่ไหม
ศิลปิน 10คนค่ะพี่
ที่ไม่ใช่
เยอะ
ที่ไม่ใช่ตอนไม่ใช่อันแรกละ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นพี่อูธนาธรจอน
พี่ฟ
อ๋อ
นี่พี่ฟอร์ดพี่แมม
อร์ด พี่แหม่ม
แนนซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปรวมเพลงรัก
อ๋อ อ๋ออันนี้จะเป็นแบบว่าโตขึ้นแล้วอืม
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ไป ร่วมงานกับเขาในระหว่างที่ The SIS ทำชุดสองอยู่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วส่วนเปียโนอะคะ
เปียโน
เปียโนได้ไปออก
พี่เปียโน
อัลบั้มเดี่ยวหรืออะไรไหม
มันหลังจากชุดที่สองเนาะ
ก็จะหลังจากชุดสองของปิโนเนี่ยเขาจะแยกไปทำ
อัลบั้ม Dream
Dream ก็คือจะมีพี่โฟร์กับพี่ปาน
ค่ะอัลบั้ม Dream
อ๋อแล้วก็มีเปียโนสามคน
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อใช่ใช่
แต่อันนั้นคือหลังจากตอนนั้นรอจากชุดสองไปชุด
นะคะ ก็หลังจากชุด
อ๋
สาม
นะคะก็จะ
อ
ใช่ค่ะ
แต่ละช่วงก็จะเป็นเหมือนมีเป็นของตัวเองพิเศษตัวเองพิเศษก็จะ
แล้วเบสมีอะไรพิเศษไหมคะ
เปลี่ยนตรงนั้นจะเป็นร้องเพลงประกอบคู่กรรมมั้งคะ
มี
เอาประกอบละคร
ใช่คู่
ร้องกับ
ละครหรือหนัง
กรรมร้องกับพี่ฟอร์ดร้องกับพี่ทัศน์มีหลายคนนะคะที่เป็นจะออกผู้ใหญ่หน่อย
ร้องกับพี่ทัศน์ด้วย
อ๋อ
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะพี่แหม่มพัชริดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนั้น
อืมแล้วพอชุดสองออกมา ชื่ออะไรนะเซ
เซน
น
Sense
ส์ค่ะเสียง
เซนส์
เสียง
ชุด
ของความรู้สึก
ของความรู้สึกค่ะ
ชุดสองออกมาชุดสองยังได้รับความนิยมเท่าชุดแรกไหมคะหรือมากกว่าอีก
ค่ะ พี่รู้สึกว่าในความรู้สึกเลยนะชุดแรกมากกว่า
ชุดสอง ค่ะ
อืมเป็นเพราะชุดสองเพลงมันยากขึ้นป่ะ
เพราะเรา
ขออนุญาต
เพลงก็ยากขึ้นด้วยนะคะแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้น มันยังไม่ใช่ตัวเรา กลายเป็นว่ามันฉีกจากความเป็นตัวเราออกไปอย่างเงี้ยค่ะเรามันไม่ถูกใจแล้ว
อ๋อ มันมัน มันไม่ใช่ป๊อปร็อกแล้วเหรอ
มันยังมันร็อกกว่าเดิมอะฮะ
มันยังเป็น มัน
มันหนักขึ้นเหรอ
ยัง
หนักขึ้นหนักขึ้น
มันก็หนักขึ้นนะคะแต่ว่าเบลรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ สิ่งที่เราอยากจะ
ค่ะ
บอกออกไปสักเท่าไหร่นะคะตอนนั้นเราเบลรู้สึกว่าตรงนี้หรือเปล่าที่เหมือนว่าชุดแรกเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันได้รับความนิยมกว่า
อืม อืม
เบสคิดอย่างเงี้ยนะคะ
เพราะมันเป็นตัวตนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะชุด
มันบอกว่า
อ๋อ
สองมันเซ็ตเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่ามันถูกเซ็ต
อืมอืมอืม
เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าชุดสองเพลง เราเรา
ได้รับความนิยมไหม
เราคิดว่ามันไม่ได้รับความนิยมเราคิดนะคะในความรู้สึกเราคิดว่าเพลงชุดแรกมัน
อ่า
โดน
กระแสมันโดนกว่า
น่าจะโดนกว่า
อ่า
แต่ปรากฏว่า กลายเป็นว่าทุกวันนี้ค่ะที่เวลาไปยังไปร้องเพลง The SIS อยู่เนี่ยคนจะจำเพลงของอัลบั้มชุด 2
เพลงชุดที่สอง
<laughs> คาราโอเกะใช่
ได้ชื่อเพลงว่าคำขอร้อง
อ่า
เนี่ยค่ะ
อ่า
คำขอร้องนี่ต่างจังหวัดนี่จะแบบ จะฮิตมากเลยค่ะจะโดน
ฮิตมาก
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมแล้วใครร้องฮะ
ก็สามคน
3คนค่ะสลับ
สามคนเลย
อีกใช่ค่ะ
กันค่ะสลับกันค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คำขอร้อง
แล้วพอชุดแรกได้ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอที่อังกฤษชุดสองไปถ่ายที่ไหน
ถ่ายที่เนี่ยค่ะจตุจักรค่ะ
ถ่ายลงถ่าย
อ๋อเหรอโอ้ชุดแรกลอนดอนชุดที่สองก็
เจ้าสองก็
โรงงานร้างที่จตุจักร
จากลอนดอนเป็นเจเจ
จตุจักรเจเจ
เจเจใช่ค่ะใช่ค่ะ
เจเจ ชุดที่สองได้ทำทั้ง10เพลงไหมคะ
ก็สิบเพลงเหมือนกัน
10ก็10 เป็น 10 คาราโอเกะค่ะ
โอ
เหมือ้นกัน
10เพลงคาราโอเกะ
ก็แบบว่า
ยังเป็น10คาราโอเกะอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะพอชุดสองเสร็จก็มีชุดสาม
ก็มีชุดพิเศษอีก
ค่ะ
ชุดพิเศษก่อนนะ
ก็จะเป็นคิดถึงแม่บ้าง
มีคิด มี Dream กับคิดถึงแม่
มี Dream คิดถึงแม่เป็นโปรเจกต์ที่ตอนนั้นก็
อืม
RS ทำเพลงเกี่ยวกับวันแม่
อ
ปีแรกื
ก็เลยทำเพลงชื่อ
ม
ใช่ค่ะ
คิดถึงแม่
ก็จะไปร่วมกับศิลปินหลายๆคน
ใช่
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้เราได้ทำทั้ง3คนเราได้ร้องเพลง
ค่ะเนี่ยค่ะ เราร้องเพลงพี่สาวคนโตกลายเป็นว่าคุณแม่เนี่ยเปรียบเหมือนพี่สาวคน
พี่สาวคนโต
อ๋อ
โตเขาจะดึงโปรเจกต์มาแต่ละคนอย่างเงี้ยเหมือนกับของฟลุกไอ้น้ำก็เป็นเด็กบ้านนอก
อ่า อะไร
ที่จะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็จะมี
พูดถึงคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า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 ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
และทั้งหมดเลยที่เป็นอัลบั้มของ The SIS เองเนี่ยที่ออกกับ RS มีกี่ชุดนะ
4ค่ะ
สี่ชุดอืม
4แต่จริงๆคือถ้าเกิดเพลงโซโล่ The SIS เลยคือ3
อืม
อ่า
แล้วก็อัลบั้มสุดท้ายที่ทิ้งไว้ก็คือเป็น cover เพลงของคาราบาว
อ่าเนี่ย
อ๋อ
แต่ The SIS ทั้ง3 คน
ค่ะแต่ว่าก็ได้สิ อย่างเงี้ยค่ะ
คงถูกใจคุณพ่อแน่นอนเลยเพื่อชีวิต <laughs> เออแล้วคุณพ่อให้ความเห็นว่าไงบ้างเวลาออกอัลบั้มมาแต่ละ
อ๋อแน่นอนค่ะถูกใจเลยค่ะ
แต่ละครั้งใช่ไหมคะ
ครั้งคุณพ่อเป็นนักวิจารณ์ไหม
อุ้ยตัวยองค่ะตัว
เหรอ
จะยง
คุณพ่อมีชอบไม่ชอบอะไรเวลาออกคอนเสิร์ตทำเขียนเป็นการบ้านเลยไหมเขียนให้เลยไหม
คือมันเหมือนกับว่าอย่างเงี้ยค่ะพี่เปิ้ลเขาจะตอนแรกเขาจะเงียบ แล้วเขาก็จะให้เล่าว่าวันนี้ไปทำอะไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเมื่อกี้เขาบอกอ๋อแล้วการตอบรับดีไหมเหมือนเป็นการสัมภาษณ์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบคือเราก็คอยรายงานเขาว่าเออตอนนี้เป็นอย่างนี้นะไปออกคอนเสิร์ตไปอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็แบบเออแล้วคนดูล่ะเป็นยังไงเขาจะเป็น feel แบบถามๆมากกว่าค่ะเพราะหลังจากที่เราเริ่มเข้ามาแล้วค่ะเขาจะเบา
อืม
พ่อไม่ได้บอกให้ทำอะไรอะค่ะไม่ได้บอกว่าเออแก้ตรงนี้นะแก้
ไม่ได้พูดเลย
พ่อคง
ไม่เลย
ตรงนี้ไม่ไม่
มีความสุขอยู่ที่ระยองใช่ไหม
เป็นน่าจะเป็นอย่างนั้น
ริมหาด
รีบมา
ด้วยค่ะ
ริมหาดที่ระยอง
เขาจะ แต่ว่าในที่บอกว่ามีความสุขเนี่ยทั้งระยองได้รู้หมดแล้ว เขาจะเป็นนักประชาสัมพันธ์แบบดี
ไปประชาสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อ
มาก
เขาจะ
เอาอัลบั้ม
เลย
รู้ว่ารายการอะไร
ไปแจก The Sis ออกแล้ว The Sis กำลังจะ
ใช่
ใช
ออกแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อคะอย่าลืมไปโปรโมททั้งระยองเลยนะคะมะจังของเรา
่
มันไม่ใช่แค่ระยองนะคะทั้งประเทศเลยค่ะ
ได้ ว่า
เอาเหรอฮะ
ใน list ที่มีรายชื่ออยู่นี่พ่อแบบโอ้
คือเพื่อนเขาอยู่ที่ไหนเขาจะแบบเอ้ยเป็นได้ดูแล้วยังอย่างงู้นอย่างนี้
โอ้เดี๋ยวเราจะออกอากาศเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะรีบบอกเลยนะคะ
อ่ะ อ่าอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อตื่นเต้นเรียบร้อยแล้วค่ะพี่เปิ้ลตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อเหรอโอ้โหนี่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะคะคุณแม่
คุณแม่
ตามติดไปทุกที่ไหมยังคง
ทุกที่ค่ะคุณแม่นี่เป็นสุดยอดคุณแม่เลยค่ะเพราะว่าเขา
ติดค่ะ
คือบางทีเราไม่ได้หลับเขาก็ไม่ได้หลับบางทีเราหลับเขาก็ไม่ได้หลับคือเขาก็จะแบบดูแลทุกอย่างเลยค่ะดู
อ๋อเขานั่งไปอ๋อ อืม
ค่ะ
อืมสามคนเลยนะเนี่ยเนาะ
ทุกอย่างจริง ใช่ค่ะเขาต้อง
ใช่ค่ะ
อืม
ดูแลเองเลยเขาบอกว่านี่จริงๆควรจะให้เงินเดือนแม่ในฐานะ AR พิเศษด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
AR โอ้
AR
AR เลยค่ะตอนนั้น
โหคุณแม่คะ
คือ AR เลยใช่ค่ะเพราะเขาดูแลจริงๆอะค่ะ
AR พิเศษเลย เออเออเป็น
ดูแลจริงๆเขา
AR แทน RS เลยใช่ไหมที่ RS ไม่ต้องใช้
ใช่ค่ะแทนได้เลย
AR เลยใช่ไหม
ไม่ต้องเลยค่ะคุณแม่เนี่ยค่ะคือรู้ใจลูกสาวได้
ใช้แต่แม่ค่ะ รับโทรศัพท์
เออ
แฟนเพลง
ทุกอย่างอยู่แล้ว
เออ
อะไรเงี้ยค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ
เออค่ะทำงานมาก็หลายปีมีคนไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากร้องด้วยแล้วเรายังไม่ได้ร้องบ้างไหมคะกับศิลปินคนไหน
อยากจะร่วมงานด้วยเหรอคะ
อยากจะร่วมงานด้วยแล้วยังไม่ได้ร่วมงาน
อืมจริงๆนอนไกลกัน
นอกค่ายก็ได้นะ นอกค่ายเคยไหมเคยร่วมงานกับศิลปินนอกค่ายไหม
ก็ จริงๆ
เคยพี่นพพรชำนิ
อื
PO ตอนนั้นเป็น
ม
ค่ะ
POP
อ๋อพี่โอ
ก็มีคอนเสิร์ต
เริ่มแรก
พี
จริงๆตอนนั้นเราก็อยู่ RS แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นคอนเสิร์ต อะไร trio อะไรสักอย่างค่ะเขาก็มี3เราก็มี3ก็เลยมาเป็นรวมกันเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆถ้าถามเรื่องศิลปินเบสก็จริงๆในค่ายก็ยังรวบไม่หมดเลยนะคะอย่างพี่ปานจริงๆก็ยังไม่เคย
อืม อ๋อเฉพาะแค่เปียโนใช่ไหมแต่เบสยังไม่เคย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ยังไม่เคยได้ร้องก็จริงๆก็อยากทำกับพี่ปานเพราะพี่ดังเนี่ยเราเคยแล้วเราเคยร่วมงานกันแล้วก็
นี่พี่ดังไปอยู่อีกค่ายหนึ่งแล้ว
ตอนนี้จนไม่ได้
ชวนไหมชวนไหมชวนเราไปไหม
ตอนยังไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
ก็ ยังไม่ได้คุยกันเลยเหมือนกันค่ะแต่เคยคิดไหมคะเบย์เคยคิดว่าเอออยากไปกับพี่ดังเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่า
อยากไป
อืม
คอนเซปต์ของค่ายน่าสนใจดีอะไรเงี้ยค่ะ
แต่มีศิลปินที่เราไปแจมแล้วรู้สึกภูมิใจที่สุดก็ หินเหล็กไฟค่ะ
อ่าใช่
หินเหล็กไฟอ๋อเห
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่
รอ
ใช่ค่ะเราได้คอรัส
เคยไปแจม
หินเหล็กไฟอะคูสติกทั้งหมด10เพลงอะค่ะแล้วก็ได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่ที่
ค่ะ
Impact ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็น
ใช่
guest
อืม
คือเหมือนกับพี่โป่งแบบเฮ้ยเอาไหมมาเป็นคอรัสให้พี่เราแบบดีเหรอคะโอเอาเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเราก็แบบโหระดับตำนานขนาดนั้นเราก็รู้สึกดีใจมากอะค่ะตอนนั้น
อะไรเงี้ยค่ะ ดีค่ะ
อืม
รู้สึกว่า
ตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของหินเหล็กไฟใช่
คอนใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วคอรัสทั้งสามคนเลย
สนุกมาก
คอรัสสามคน
ใช่ค่ะ
แล้วได้แจมดนตรีไป
แต่งตัวเป็นร็อกเกอร์เลยนะคะ
ต้อง
เหรอ
ใส่จบ
ร็อกเกอร์ด้วยแบบ
ร็อกเกอร์เลยค่ะ
ชุดดำชุดคอนเซปต์นี่คือชุดดำแล้วก็ต้องแบบขอบตาดำแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
สนุกอ่ะสนุก
ใช่
ค่ะและเพลงที่เราหวงแหนมากที่สุดหรือว่ารักมากที่สุดเลยของ
สนุกดี
The SIS นี่มีไหมคะ
อืม
มีเพลงไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบเป็นพิเศษเลย
อืม ชอบเป็นพิเศษเบสชอบชุดแรกอะค่ะเบสรู้สึกว่า เอออย่างหนึ่งคือมันมีเพลงที่เรา ได้เขียนด้วยแล้วก็เพลงแรกเลยคือฉันคือดนตรีเนี่ยรู้สึกมันตอบโจทย์
อืม มันคือตัวเรา
ใช่ค่ะได้หลายอย่างเลยว่าคือจะทำอะไรนั้นเราก็ยังอย่างน้อยเรื่องดนตรีเนี่ยมันก็ยังหล่อหลอมอะไรของเราให้มันมี happy ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคตรงเนี้ยชอบ
อืม ซอเหรอคะ
ซอก็ซอมีสองเพลงแล้วกันค่ะมี ถ้าชุดแรกเนี่ยที่ซอคิดว่าทุกวันนี้ยังมีคนจำได้อยู่แล้วก็มีคนจำได้ตลอดเลยไม่ว่าจะไปไหนอะไรเงี้ยค่ะก็คือเพลงไม่อยากให้ผ่านคืนนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วซึ่งซอร้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะอีกเพลงหนึ่งก็
อืมอืม
อสงไขยค่ะจากอัลบั้มชุดที่3อันนี้จะมีพิเศษมากอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมา ใช้เบสเปียโนซอซึ่งเป็นชื่อของเรา3คนอันนี้คือ
แค่ 3
อืม
คอนเซปต์
ชิ้น
ของพี่เจษฎาหันช่อแล้วแกแต่งเพลงนี้มาได้ยังไงไม่รู้ <laughs> คือมันเพราะมากมันเป็นเพลงไทยเลยนะคะเพลงแบบ
มันเป็นยังไงฮะ
ชื่อเพลง
คำว่าอสงไขยเนี่ยก็คือแปลว่า ระยะเวลาที่ยาวนานมากเหมือนเติมศูนย์เข้าไปในจำนวน140 ตัว
อาสงเนี่ย
อสง
อาสง
สอเสืององูอสงไขย
อ๋ออาสงอาสง
ระยะเวลาที่ยาวนานมากเหมือนจะไม่มีสิ้นสุดที่สิ้น
อสงไขยเวลา
อ๋อ
สุดแต่มีที่สิ้นสุด1วันแต่ไม่รู้ว่าวันไหนไม่รู้จะนานเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะทีนี้เนี่ยอันนั้นแค่ชื่อเพลงนะคะแค่เนื้อเพลง ส่วนเรื่องดนตรีเนี่ย มีโซโล่เป็นซอเสียงซอ
อื ม
แล้วก็ มีเบสกับเปียโนเป็นเครื่องดนตรีหลัก
อ
อะไรเงี้ยค่ะคือคอนเซปต์มันถูกใจมากแต่ว่าใช่ค่ะสวยงามจริงๆ
ื ม เพราะสวยงาม
เนื้อก็เพราะ
แล้วมันเป็นเพลงไทยของ The SIS ที่เป็นนักร้องวัยรุ่นนะคะเป็นเพลงไทยที่มีซอมาสีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็ได้แฟนคลับกลุ่มใหม่ๆรุ่นป้า
ป่าปายเยอะ
รุ่นมะจังค่ะ
<laughs>
เออกาโอ้โหนะต้องบอกว่า ยาวนานนะในวงการดนตรีนะคะและสุดท้ายอยู่ๆก็ตัดสินใจหายไปเลย The SIS จากวันนั้นชุดสุดท้ายจนถึงวันนี้กี่ปีคะที่ห่างหายไป
สี่ค่ะ
ห้ามะสี่
สี่
สี่ปี
4 ปี
ค่ะ
4 ปีเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาคุยต่อว่า4 ปี ทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ยินแต่เปียโนนะจะรู้แต่ว่าเปียโนมันเป็นดีเจ
อ่าค่ะเป็นน้อง ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าสองสาวเราทำอะไรยังไงบ้าง
ได้
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่
ะขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ